รับเหมาปลูกทุเรียนได้ค่าจ้างไม่ครบแต่ถูกฟ้อง สาม ล้าน ผมทนายโจ้วีรชาติเสปทานนท์วันนี้ลูกความเข้ามาปรึกษาผมเขารับจ้างปลูกทุเรียนกว่า สี่สิบแปด ไร่ แต่ดันมาเจอดีโดนเหลี่ยมเจ้าของสวน อ้างว่าเป็นเสมียศมีตำแหน่ง เชิดเงินค่าจ้างกว่า ห้าแสน บาท และยังจะมาฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเขาอีกเป็นจำนวนเงินกว่า สามล้านห้าแสน บาทโดยเรื่องมีอยู่ว่าลูกความผมรับจ้างปลูกทุเรียน โดยหลังจากปลูกทุเรียนเสร็จเขาจะดูแลให้ฟรีอีก สาม เดือน ต่อมาเขาได้ลงมือปลูกทุเรียนจนเต็มพื้นที่ และได้ดูแลทุเรียนไปอีก สอง เดือน แต่พอจะครบกำหนดเดือนสุดท้าย ตอนนั้นเริ่มมีปัญหา น้ำที่จะลดต้นทุเรียนเริ่มขาดแคลน ซึ่งไม่ใช่ความผิดของเขา เขาจึงได้แจ้งเจ้าของสวนให้เตรียมน้ำให้เพียงพอ ซึ่งเจ้าของสวนได้รับปากกับเขาว่าจะจัดน้ำให้เพียงพอเพื่อลดน้ำต้นทุเรียน แต่ระยะเวลาผ่านไปอาทิตย์แล้วอาทิตย์เล่า เจ้าของสวนก็ไม่สามารถหาน้ำให้ได้ สุดท้ายเจ้าของสวนกลับมาฟ้องเป็นเงินจำนวนกว่า สามล้านห้าแสน บาท ทั้งๆที่ค่าจ้างปลูกทุเรียนที่เขาได้รับนั้นตกลงว่าจ้างกันเพียง สาม ล้านบาทเท่านั้น เขาจึงนำเรื่องนี้มาปรึกษาผม และมอบหมายให้ผมช่วยดำเนินต่อสู้คดีนี้ให้ ซึ่งเรื่องนี้ผมจะต่อสู้ว่าผู้รับจ้างไม่ได้เป็นฝ่ายผิดสัญญา และผู้รับจ้างก็ได้แจ้งกับเจ้าของสวนแล้วว่าต้นทุเรียนนั้นขาดน้ำ แต่เจ้าของสวนก็ไม่ได้ดำเนินการ จึงไม่ต้องชดใช้เงินให้กับเจ้าของสวนทุเรียน และคุณล่ะคิดว่าใครจะต้องรับผิดชอบ ระหว่างเจ้าของสวนหรือผู้รับจ้างปลูกทุเรียน